มาครับเพื่อนๆเนี่ยดู กะลาเริ่มแดงแล้ว เห็นยัง เว้า สองลอนตูดนี่เว้า ตูดนี่เว้า นี่ มีสามเว้า หนึ่งเว้าสองสาม แต่มีสองลอน เจาะยากหน่อยครับ เพราะอะไรรู้ไหมลูกใหญ่ นี่แหวะก่อน ตุ้มลำบาก อืมฟังเสียง เข้าไหม เข้าครับโอ้โห โอ้โห ไม่เคย แหวะแผลกว้างๆนี่ เดี๋ยวดู ฟังเสียงเข้าไหม อือหือ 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 นี่เลยครับหนึ่งสอง เดี๋ยวดู เข้าไหมโอ้โห โอ้โห นี่ ตอนแรกนึกว่าไม่เข้าแต่ที่ไหนได้ ลอน นี่ครับผม นี่ลอนสองเข้าไหม เข้า กำลังจะเริ่มเป็นขี้ตะไคร่ แต่ตาลยังอ่อนอยู่ครับ นี่ก็สามลอนเหมือนกัน พายตุ่มยากต้องแหวะก่อน กินหัวได้ด้วยอย่างเงี้ย พอมีแววเห็นไหม แววเหลืองอ่อนจัด เดี๋ยวดูครับ นี่ หนึ่งลอนสองสาม เข้าไหม เดี๋ยวดูอีกทีเข้าไหม เข้า เข้าไหม เข้าโอ้โห เป็นสีชมพูครับผม นี่ เป็นสีชมพู กะลาไม่มีแล้ว เนี่ย เริ่มแววไม่มีแล้วเห็นไหม แววแดงจัดเดี๋ยวลองดูได้ เดี๋ยวชมดูกะลาก่อนครับ นี่ ดำ เข้าไหม โอ้โห โอ้โห ลอนเดียว พูดถึงเข้าไหมนี่เข้า นี่ กำลังนึบๆเหมือนกันครับผม กำลังเชื่อม